เปียกได้ ไปเลย เข้าเลย เดี๋ยวพ่อค่อยอาบน้ำให้
ยัง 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 ไปดิ ไปเร็ว ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย เซน เอา ใครจะโดน ใครจะโดน <laughs> เข้ามาดิพี่เซน เอาแล้ว แกว่งแล้ว แกว่งแล้ว เอาแล้วพี่เซน เอาแล้ว <laughs> พี่เซนทำอะไร วิวแล้ว <laughs> ยังไง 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 เอ๊ะ เอ๊ะ <laughs> เอา กะระยะให้ได้ อ่ะ ยัง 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 ลงแล้ว <laughs> เปียกเลยลูก